ครับ ตอนนี้ยามเย็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่สองธันวาคมหกเจ็ดครับ พี่น้องอำเภอโนนสูงเองก็มาออกกำลังกายครับ ยามเย็น ซึ่งเป็นกรรมที่ที่ดีมากๆนะครับ ครับดีมากๆทุกเย็นจะออกกำลังกาย นั่นก็ ก็เป็นสระน้ำของ ดูการดูแลของเทศบาลตำบลโนนสูง ก็จัดสวยงามครับ ตอนนี้น้ำก็หลังจากลอยกระทงน้ำยังเต็มเปี่ยมนะครับ ครับ ก็มีผู้คนมาเดินออกกำลังกายกันครับมากมาย นะครับ สวัสดีครับลูกครับ กลุ่มสตรีกลุ่มหนึ่งก็ เต้นอะไรบิ๊กตรงนั้นครับ เต้นอะไรบิ๊กก็ ก็ดีครับ ก็เป็นการที่ส่งเสริมให้พี่น้องเองสุขภาพแข็งแรงครับ หน่อยก็ ลดการไปโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับเย็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่สองธันวาคมครับ เวลาประมาณ โมงเย็นกว่าๆครับ เป็นสระเล็กสระนี่เรียกว่า สวนสาธารณะสระหนองกรด นะกับหนองกรดครับ ก็คนก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ออกกำลังกายกันครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นทักทายครับ เดี๋ยวไปดูเต้นเราพี่จังหน่อย วิ่งสักสองสามรอบครับ ครับ